ตอนนี้ตัวผู้กำลังอมไข่อยู่นะครับผมนี่ ครับดูเขาเริ่มมามุงกันเยอะแล้วเห็นไหม สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง Kao Kabal Gang นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ตกปลานะครับผม หมายยังไม่ค่อยดีนะครับผมก็เลยพามาดูนี่ครับลูกปลานะครับ อันนี้คอกแรกของเรานะครับ แสงอาจจะสว่างไปหน่อยนะครับผม อันนี้คือลูกปลาบนห้องผมนะครับผม นี่ก็โตกันแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่อันนี้คือคอกแรกกับคอกที่2นะครับผม ก็เริ่มโตกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาให้อาหารมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อาหารที่ให้ก็จะเป็น นี่นะครับผม ไส้เดือนน้ำนะครับผม ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อแล้ว เพราะว่าเขาก็เริ่มโตกันแล้วนะครับผมก็ให้ไส้เดือนน้ำได้แล้ว นี่ เรามาดูกันนะครับผมแดกกันกระจายนี่เห็นไหมครับ นี่เห็นแล้วเจอเหยื่อแล้วนี่ครับมากันแล้วนะครับ อันนี้คือพวกตัวใหญ่ๆเขาจะกินกันได้แล้วนะครับผมไส้เดือนน้ำนี่ครับเริ่มมากันแล้ว ส่วนตัวเล็กๆนี่ยังจะกินไม่ค่อยได้นะครับดูเขาเริ่มมามุงกันเยอะแล้วเห็นไหม นี่ ตัวเล็กๆก็มีนะครับผมที่แบบเขายัง มันเหมือนมันไม่ค่อยโตก็มีอยู่แต่ตัวใหญ่ก็มีอยู่ประมาณ 10-20 ตัวได้นะครับล็อตแรกนี่ได้ไม่ค่อยเยอะเลยนะครับผม ก็คือมือใหม่ด้วยนะครับผม นี่เห็นไหมครับ กินกันดีนะครับผมไส้เดือนน้ำแล้วก็จะมี อะไรนะไข่ต้มนะครับผมไข่ต้มสุกบด ผมก็ให้ไปด้วยนะครับ นี่ครับเข้ามากันแล้ว ก็จะมีไอ้ขาวๆที่รออยู่เนี่ยไอ้ขาวๆนี่ก็คือไข่ต้มนะครับผมเขาจะให้พวกตัวเล็กเขากินนะครับ เห็นไหมครับนี่ก็โตแต่ผมว่าของผมที่โตช้ากว่าคนอื่นนะ เพราะผมเลี้ยงไม่ค่อยเป็นด้วย นี่ก็ถือว่าภูมิใจอยู่นะครับผม ก็มีตัวใหญ่ๆเยอะนะครับเนี่ยตัวใหญ่รอดเยอะเลย เดี๋ยวเขาก็จะมากินกันเนี่ยครับเดี๋ยวเย็นนี้ก็หมดแล้วเนี่ย ให้ไว้ยังไงมันก็ไม่น้ำไม่เสียนะครับผมไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวมันก็กินพวก ถ้าเหลือเดี๋ยวมันก็กินพวกเศษอาหารนะครับพวกไข่ต้มแล้วพวกนี้เดี๋ยวมันก็กินกัน นี่เริ่มมาอีกแล้ว นี่มันเห็นกล้องครับก็อายครับผมไม่ค่อยมา ส่วนปลานี่ผมเอาไว้ข้างล่างหมดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูอะไรนะครับผม นี่ก็อีกคอกหนึ่งนะครับที่ผมเลี้ยงไว้ในห้องนะครับผม นี่อันนี้เป็นปลากัดทองนะครับทั้งคู่เลย เนี่ยกำลังรัดกันอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเขากำลังจะรัดกันเขากำลังจะรัดกันนะครับ ตอนนี้ตัวผู้กำลังอมไข่อยู่นะครับผมเนี่ยอมไข่ไปพ่นในวอร์ดอยู่นะครับรัดกันอย่างนี้แล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณสักเกือบ4 โมงนะครับเขาก็จะรัดกันอย่างนี้ครับประมาณถึงเย็นนะครับผม ผมว่าผมให้น้ำมันน้อยไปด้วยมั้งเนี่ย เนี่ยกำลังเนี่ยกำลังเก็บไข่เข้าไปไว้ในวอร์ดนะครับ ไม่รู้จะรักกันอีกหรือเปล่าครับเอาเริ่มแล้วครับเนี่ยจะรักกันแล้ว เขินเว้ย เห็นกล้องไงวะอันนี้อย่าหาทำนะครับเดี๋ยวมันตื่นกันนะครับ ผมจะไม่ใช้เสียงแล้วดูกันไปเรื่อยๆแล้วกัน นี่ครับในเหลี่ยมก็จะมีเหลืออยู่ตัวเดียวเองนี่ คือตัวนี้ครับตัวนี้คือพ่อตัวแรกเลยนะครับ เราจะเดินดูเรื่อยๆนะครับ ในไหนี้ก็มีนะครับผม ในไหนี้จะมืดหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นเอเลี่ยนนะครับผมมองไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะมันมืด ในไหนี้เป็นเอเลี่ยนเขียวนะครับกับเอเลี่ยน น้ำเงินเห็นไหมครับนี่ก็ไม่อยากรบกวนเขามากนะครับผม นี่นะครับ ส่วนอ่างนี้นะครับก็จะเป็นอ่างตัวเมียผมนะครับผม นี่ อ่างตัวเมียนี่อยู่กับปลาหางนกยุงนะครับ อยู่กันได้นะครับนี่ตัวเมีย เห็นไหมครับ ก็เนี่ยอยู่รวมกับหางนกยุงตัวนี้ตัวเมียเหลืออยู่3ตัวนะครับ ไอ้นี่ก็รัดไปแล้วนะครับไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะครับนี่อยู่ข้างล่าง น้องฟาร์มไก่กับพี่แป้งมันนี่รัดกันไม่สำเร็จนะครับ ตอนนี้ก็จับแยกคู่แล้วน้องฟาร์มไก่ไปอยู่ นี่ครับน้องฟาร์มไก่เราอยู่นี่นะครับ เปลี่ยนย้ายคู่มาอยู่นี้นะครับผม นี่ อยู่กับเฮลบอยนะครับเนี่ยน้องฟาร์มไก่อยู่นี่นะครับผม แล้วก็นี่ครับอีกคู่หนึ่งอันนี้จะเป็น copper นะครับผมตัวผู้ผมจะไว้ในโหลนะให้ตัวเมียเขาว่ายได้ เห็นไหมครับจะไว้อย่างนี้ ตอนนี้จะไว้รวมตัวเมียเดี๋ยวตัวเมียเขาว่าจะไว้ในตู้นี้นะครับ ให้เขารวมกัน และอันนี้เดี๋ยวจะเอาไว้อนุบาลลูกปลานะครับนี่ ก็มีอีกนะครับผมจับไปหลายคู่ครับนี่ครับ อันนี้ก็นี่ครับ อันนี้ยังไม่ให้เขาละครับเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวค่อยปล่อย ตัวผู้จะเป็นนี่นะครับผม จะเป็น copper เหมือนกันนะครับจะเป็น copper ติดแดงเยอะแล้วตัวเมียก็จะเป็นทองครับเนี่ย ไข่ก็เริ่มแล้วไข่เริ่มจะใหญ่แล้วนะครับ ท่อน้ำไข่เริ่มออกมาแล้วครับตัวเมีย เดี๋ยวว่าเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวจะปล่อยนะครับปล่อยตัวผู้ออกมา เห็นไหมครับ สวยนะครับตัวผู้ ว้าว ส่วนตัวเมียก็อยู่นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับบนตอนนี้ก็จับไว้หลายคู่นะครับผมเห็นไหมข้างบน นี่ ส่วนพี่แป้งมันเราอยู่นี่นะครับพี่แป้งมัน นี่นะครับพี่แป้งมัน นี่ครับพี่แป้งมันเราอยู่นี่นะครับจับคู่ใหม่แล้ว ก็เทียบกันให้ตัวเมีย เต่งๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยปล่อย เนี่ยครับเทียบกันไว้เงี้ยตัวผู้ผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับก็คือเอาไว้ในโหลแทนแล้วกัน นี่ครับ บรรยากาศดีด้วยนะครับ อยู่ใต้ต้นกล้วยเลยทีเดียว อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขา ผสมสำเร็จหรือเปล่านะครับเพาะสำเร็จหรือเปล่า แต่ว่าเปิดมาดูในตัวเมียมันหนีขึ้นมานอนอยู่บนสาหร่ายแล้วนะครับผมก็เลยแยกตัวเมียออกมา ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าก็ต้องดูอีกวันสองวันนะครับ เพราะผมมองไข่ไม่ออกนะครับว่ามันรัดหรือไม่รัด เนี่ยครับ มีไข่อยู่แล้วแต่พ่อเขาออกมานี่แล้วนะครับ ก็เลยไม่รู้สำเร็จหรือเปล่าถ้าไม่สำเร็จเดี๋ยวก็ต้องผสมใหม่นะครับผม โอเคนี่ก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับตอนนี้ในห้องผมก็เท่ากับเหลืออยู่คอกเดียวนะครับผม ก็คือนี่ครับ อันนี้ทองทั้งคู่นะครับผม นี่เขาก็จะรัดกันอยู่เงี้ยผมว่าน้ำให้น้อยไปแน่เลย นี่ครับเนี่ยรัดกันอยู่ ก็ได้ลูกช่วยๆแล้วครับอีกหนึ่งคอก อันนี้เป็นทองล้วนเลยนะครับ พ่อก็ทองแม่ก็ทองนะครับ อันนี้ก็ไม่อยากจะกวนเขามากนะครับนี่รัดกันอยู่แล้ว สัญชาตญาณครับเนี่ยตัวผู้ก็จะเก็บไข่แล้วก็มาไว้ในวอร์ดนะครับ เสียงอาจจะดังหน่อยครับเพราะว่าผมเปิดแอร์แล้วก็มีออกด้วยนะครับ นี่ครับตัวผู้กำลังอมไข่อยู่นะครับ น่าจะได้เยอะอยู่นะครับคอกนี้ตัวผู้ สนใจก็กดติดตามไม่ได้เลยนะครับผม กดติดตามกดแชร์กดอะไรไว้เลยนะครับมีแจกแน่นะครับผม ไม่คอกแรกก็อาจจะเป็นคอกนี้นะครับหรือว่าคอกข้าง ที่อยู่หน้าที่อยู่หน้าบ้านด้วยนะครับผม ก็แจกแน่นะครับผม แต่ว่าคอกแรกผมกลัวมันจะได้ไม่เยอะอะสิ เพราะเลี้ยงไม่ค่อยเป็นด้วยอันนี้เดี๋ยวว่าจะไว้อย่างเงี้ยจน ลูกออกจากไข่สัก 14-15 วันนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปแยกใน ถังใหญ่นะครับในโหลใหญ่ นี่นะครับ แต่เดี๋ยวเนี่ยประมาณ 3-4 โมงเย็นเนี่ยนะครับ ถึงไม่ประมาณบ่ายโมงบ่าย 2 โมงเนี่ยผมก็จะแยกตัวเมียออกนะครับให้เขารัดได้เสร็จก่อน ตอนนี้กำลังรัดกันอยู่นะครับผมตัวเมียไข่ยังเต็มอยู่นะครับ อันนี้คือไม่ไปวุ่นวายเลยให้เขาจัดการกันเองเลยนะครับอันนี้ก็โชคดีหน่อยนะครับเขามองไม่เห็นเรา ไม่งั้นอย่าหาทำนะครับอย่าไปวุ่นวายกับเขาทีเดียวครับเดี๋ยวเขาจะไม่รัดนะครับ แต่อันนี้ดูแล้วเขามองไม่เห็นเรานะครับผมก็ถ่ายห่างๆอยู่นะครับเนี่ยรัดกันอีกแล้ว เห็นไหมครับแม่ เนี่ยแหละครับความสุขนะครับของการ เลี้ยงปลาครับตอนที่เขาผสมพันธุ์ตอนเขารัดเนี่ยครับ และยิ่งก็ได้ลูกด้วยนะครับยิ่งภูมิใจใหญ่เลย นี่ครับตัวผู้ก็ลงไปเก็บไข่นะครับอมไข่ เดี๋ยวจะเอาไว้ในบอร์ด นี่น้ำผมก็พยายามจะไม่ให้ลึกนะครับ เขาจะได้ร่นระยะเวลานะครับจะได้ขึ้นมาไว้ในวอร์ดไวๆนะครับ นี่ในวอร์ดผมก็จะทำเป็นเหมือนเดิมนะครับที่บอกไปแล้วก็คือ จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ถุงพลาสติกนะครับผม ตัดเอาไว้แล้วก็แปะสติ๊กเนะแปะเทปไว้เห็นไหมครับ ตัวเมียก็ช่วยอมนะครับไม่ใช่ไม่ช่วยตัวเมียก็ช่วยอมอยู่นะครับ สวยงามทีเดียวนะนี่ครับตัวผู้กำลังอยู่นะครับเห็นไหม โอ้โห ภูมิใจครับภูมิใจ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองกว่าๆแล้วนะครับ ก็เขาน่าจะเสร็จกันแล้วนะครับเนี่ยพอมีตัวผู้เหลืออยู่ที่บอร์ดตัวเดียวนะครับ น่าจะไล่ตัวเมียไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะต้องเอาตัวเมียออกแล้วนะครับ มันไม่ค่อยโฟกัสเลย โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดเอาตัวเมียออกแล้วนะครับผมไปดูด้วยกันดีกว่า นี่ครับเนี่ยเหลือตัวผู้อยู่ในบอร์ดตัวเดียวเอง โอเค นี่ครับตัวเมียอยู่นี่แล้วนะครับเนี่ยตัวเมียหนีมานี่แล้ว เนี่ยตัวผู้ที่อยู่ใต้วอร์ดนะครับนี่คือวอร์ด มองไม่ออกครับว่ามีไข่หรือไม่มีแต่ก็น่าจะมีนะครับเห็นขาวๆแล้ว เนี่ยตัวผู้พยายามจะไล่ครับไม่ให้ตัวเมียเข้าเห็นไหมครับ แต่ผมก็ต้องตัวเมียออกแล้วครับแล้วเดี๋ยวเอาไปไว้ข้างล่างนะครับผมเนี่ย มันไม่ให้ตัวเมียเข้าแล้ว โอเค เห็นไหมครับ เนี่ยมันไล่ตัวเมียอยู่ตัวเมียก็ผอมไปเลยครับแห้งไปเลย โอเคเดี๋ยวตัวเมียออกแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ผอมแห้งเลยทีเดียวเห็นไหมครับ สีทองครับนี่สวยไหม เย็นเลยนะครับเดี๋ยวไปพักฟื้นแล้วครับผม